สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับคลิปสายฟิชชิ่งรีวิววันนี้พามาชม internal component นะครับสำหรับเจ้ารอก Wolf Striker กันนะครับ นี่เป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับรอก Wolf Striker ครับไปดูกันนะครับว่าภายในของ Wolf Striker เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างลุยครับ และนี่คือ 100%ของ Wolf Striker นะครับจากค่ายหมาป่านักรบงบน้อยนั่นเอง เรามาเริ่มกันตั้งแต่ handle หรือว่าแขนหมุนกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ตัว knob เนี่ยก็เป็นยางแข็งนะครับ จับกระชับมือนะครับ ด้านในเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนลูกปืนได้นะครับ เพราะว่าเป็นหัวประเภทแบบย้ำมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับเป็น Star d a c เป็นงาน ABS ครับผม และด้านในเกลียวก็เป็นเกลียวทองเหลืองนะครับที่เสริมความแข็งแรงมาให้ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็เป็นบรรดาแหวนสปริงต่างๆ รวมถึงคลิกเสียง Star d a c ด้วยครับ ต่อกันที่ฝาปรับคอน spool นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นงานอลูมิเนียมนะครับ ไม่มีคลิกเสียงนะครับ ด้านในก็ไม่ได้มีบิ้วอะไร มีแผ่นรองมาให้อีก 1 แผ่น มีสกรีนโลโก้ของค่าย Wolf ครับ bush นะครับสำหรับสวมที่เสาแกนหมุน มาพร้อมลูกปืนประคองเสาแกนหมุนด้านบนนะครับ จัดมาให้พร้อม 2 ตัวนี้ครับ เฟืองพีเนียนและชุดยกนะครับ โดยเฟืองพีเนียนให้มาเป็นงานทองเหลืองนะครับ ส่วนตัวชุดยกเนี่ยให้มาเป็นงาน ABS ซึ่งเป็นมาตรฐานในการใส่ไว้ในตัวรอกตกปลาสำหรับเฟืองพีเนียนและตัวชุดยกครับ ชุดแผ่นกดเบรกคลิกเสียงปลาลากและผ้าเบรกนะครับกับขุมกำลังเบรก 8 กิโลกรัมที่ให้มานะครับเป็นผ้าเบรกแบบประเก็นนะครับ แผ่นกดเบรกก็เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตัวคลิกเสียงปลาลากรวมถึงร่องเสียงนะครับ ให้มาตามนี้เลยครับ ตัวเฟืองขับของเจ้า Wolf Striker นะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองรอบ 7 ให้มาเป็นงานทองเหลืองครับ เก็บงานมาเรียบร้อยดีทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านในนะครับ เฟืองทองเหลืองก็เป็นงานคุณภาพมาตรฐานสำหรับตัวเฟืองที่ใส่ในรอกตกปลาอยู่แล้วครับ เฟืองตัวหนอนให้มาเป็นงานโลหะนะครับ ชุบโครเมียม แล้วก็มีบุชอยู่ 1 ตัว ใครต้องการอัปเกรดก็สามารถอัปเกรดเป็นลูกปืนได้ขนาด4คูณ7คูณ2นะครับ ตัวนี้น้าหนวดวัดขนาดให้เรียบร้อย เฟืองนกกระจอกและชุดผ้าเบรกด้านล่างนะครับที่ติดตั้งมาภายใต้ของเฟืองขับนะครับ เฟืองนกกระจอกเป็นงานโลหะนะครับ แล้วก็ตัวผ้าเบรกเป็นงานประเก็นเป็นวัสดุชนิดเดียวกับผ้าเบรกหลักที่อยู่ในตัวเฟืองขับนั่นเองครับ เสาแกนหมุนนะครับให้มาเป็นงานทองเหลืองนะครับ ไม่มีการเจาะไล่เบาใดๆทั้งสิ้นมาเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณใต้เสาแกนหมุนนะครับจะมีบุชอยู่ 1 ตัวสามารถอัปเกรดเป็นลูกปืนได้นะครับ ขนาดวัดไว้เรียบร้อยนะครับ5คูณ9คูณ3ใครต้องการอัปเกรดนำขนาดนี้ไปหาซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัวลูกปืน มาดูที่ตัว spool กันครับ แกน spool ของ spool ตื้นเนี่ยนะครับเป็นงานอลูมิเนียม แล้วก็มีลูกปืนขนาด5คูณ10คูณ4นะครับตัว spool เป็นงานอลูมิเนียมเช่นกัน diameter ของ spool นะครับอยู่ที่ขนาด 37มิลลิเมตรนะครับหน้ากว้างของ spool นะครับน้าหนวดวัดได้อยู่ที่ 27-28 มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็ตัวแกน spool ความยาวโดยรวมนะครับอยู่ที่โดยประมาณนะครับ 61 มิลลิเมตรครับ นี่คือสรีระของ spool ตื้นครับ ต่อกันที่ spool ลึกนะครับ ตัวนี้จุสายได้เยอะวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ส่วนแกนเนี่ยเป็นงานสแตนเลสลูกปืนที่ให้มาขนาดเท่ากันนะครับ5คูณ10คูณ4นะครับ ตัวนี้เน้นจุสายเยอะและความแข็งแรงนั่นเองครับ ต่อกันที่เขาควายและฝาครอบเขาควายนะครับ โดยวัสดุของฝาครอบเขาควายเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตัวเขาควายเนี่ยเป็นงานโลหะ แข็งแรงได้มาตรฐานครับ line guide นะครับ ตัว frame เนี่ยเป็นงานพลาสติก ส่วนตัว line guide เองเนี่ยเป็นงานเซรามิกนะครับซึ่งทนต่อการเสียดสีแล้วก็ออกแบบมาเป็นลักษณะของทรงกรวยช่วยในเรื่องของการส่งสายส่งเหยื่อนะครับ ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นงานพลาสติก ABS สามารถปรับหน่วงแม่เหล็กได้ 25 step ด้านในมีแม่เหล็ก 2 แถวนะครับ รวมทั้งหมด 10 เมตร แถวหนึ่งมี 6 เมตร แถวหนึ่งมี 4 เมตรนะครับ ลูกปืนนะครับน้าหนวดวัดขนาดไว้เรียบร้อยขนาด3คูณ10คูณ4ใครต้องการอัปเกรดเป็นลูกปืนซิ่งก็จัดไปนี่คือฝาปรับหน่วงครับต่อที่ฝาห้องเกียร์นะครับเป็นวัสดุพลาสติก ABS เช่นกันนะครับมีแหวนครอบฝาห้องเกียร์เป็นอลูมิเนียมนะครับและด้านในก็มีลูกปืนกันกลับชนิดแบบ 6 เม็ดนะครับประกอบไว้ด้านในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีลูกปืนที่ตรงจุดปรับคอน spool อีก 1 จุดครับนี่คือฝาห้องเกียร์ชุด frame กลางหรือตัว body นะครับตัวนี้ให้วัสดุมาเป็นพลาสติก ABS นะครับส่วนตัวชุดยกเนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่างตัวงานพลาสติกนะครับกับตัวโลหะอลลอยอีกนิดหน่อยนะครับแป้นกดให้มาเป็นพลาสติก ABS นะครับโดยรอบนะครับเก็บงานมาเรียบร้อยดีสำหรับชุด frame กลางหรือว่าตัว body ชุดนี้ครับเช็คสเปคลูกปืนกันหน่อยครับสำหรับ Wolf Striker ว่ามีลูกปืนเนี่ยใส่เข้ามาทั้งหมดกี่ลูกนะครับลูกที่1นะครับอยู่ที่แกน spool นะครับต่อไปนะครับลูกที่ 2 อยู่ที่ฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนั่นเองนะครับแล้วก็ลูกที่3นะครับอยู่ที่บริเวณฝาห้องเกียร์บริเวณจุดปรับคอน spool ลูกที่ 4 ก็เป็นลูกปืนประคองหัวเสาด้านบนนะครับเสาแกนหมุนด้านบนนะครับแล้วก็บวก1เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ลูกปืนกันกลับนะครับตัวที่สามารถอัปเกรดได้นะครับก็จะเป็นลูกปืนประคองใต้เสากับลูกปืนของประคองเฟืองตัวหนอนนั่นเองสามารถไปอัปเกรดได้นะครับสเปคที่น้าหนวดนับได้นะครับคือ4บวก1นะครับและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับคลิป internal component สำหรับเจ้า Wolf Striker นะครับคลิปสุดท้ายแล้วเพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ตกปลาของนานาตกปลาทุกคนนะครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการพิจารณานั่นเองขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผิดพลาดประการใดในการบรรยายลงในคลิปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยวันนี้ไปก่อนสำหรับ Wolf Striker และน้าหนวดไปก่อนและบ๊ายบายปุ๊บ